เอาละครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวรอบโลกโดยใช้ Google Map เหมือนเช่นเคยเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่มีพิกัดอะไรแปลกๆนะครับที่ไปพบเจอใน Google Earth Google Map อะไรแบบนี้สามารถก๊อปพิกัดมาให้เราได้นะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ต่อท้ายไว้ด้วยว่าจะพาไปดูอะไรเมื่อเราพบกันแล้ววันนี้เรามาเริ่มท่องเที่ยวกันเลยดีกว่านะครับพิกัดแรกของวันนี้นะครับจากคุณซียูรินะครับบอกว่าเครื่องบินตกกลางป่าครับแฮชแท็กพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแฮชแท็กครั้งแรกเลยครับเราก็ก๊อปพิกัดมาใส่นะครับแล้วก็ไปดูกันเลยเครื่องบินตกกลางป่าเฮ้ยมีเครื่องบินจริงด้วยฮะท่านผู้ชมอยู่กลางป่านะครับแต่ว่ามันเขียนว่า home นะฮะรู้สึกว่ามันจะเป็นบ้านซะมากกว่าเครื่องบินตกนะครับหรือจริงแล้วเครื่องบินมันบินมาตกแล้วก็กลายเป็นบ้านบ้าน่าไม่น่าใช่นะครับที่นี่นะครับเหมือนเราจะเคยมาสำรวจไปแล้วหรือเปล่าแต่ว่านานมากเลยนะโอ้มันเป็นเครื่องบินกลางป่าท่านผู้ชมเหมือนจะเป็นบ้านพักตากอากาศของใครสักคนหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าน่าสนใจมากนะครับโอ้แสดงว่ารวยรวยไหมท่านผู้ชมถ้าเกิดไม่รวยคงจะไม่มีเครื่องบินทั้งลำได้เดี๋ยวเขามีปาร์ตี้ด้วยเหรอ ปาร์ตี้แบบว่าจัดดีเจบนปีกเครื่องบินอะไรเงี้ย ทำเป็นเล่นไปนะเรามี Street View ได้ไหมอะ น่าสนใจมากๆนะครับ อู้มี Street View ด้วยนะครับลองดูไปสิ นี่เป็นด้านล่างนะครับโอ้เดี๋ยว คนอยู่ครึ่งตัว อ้าวนี่เป็นขาของคนนี้นี่นะถอดขาได้ด้วยนะครับ ว้าวนี่คือเครื่องบินนะครับที่มันน่าจะเป็นสถานที่จัดปาร์ตี้จัดแบบว่าอะไรพวกนี้นะจัดแบบดนตรีอะไรแบบนี้แต่ สยองไปเลยนะสำหรับภาพนี้ ในดู Street View อีกจุดตรงนี้เห็นมี2จุดจุดนี้ล่ะ จุดนี้มีอะไรจุดนี้ก็เป็นมุมแบบว่าหัวเครื่องบินนะครับ มีภาพแปลกๆไหมไม่มีใช่ไหมมีคน2คนที่กำลังมาดูเครื่องบินลำนี้นะครับ คิดว่าน่าจะไม่ใช่เครื่องบินตกอะไรนะครับน่าจะเป็นสถานที่จัดงานที่เป็นเครื่องบินอยู่กลางป่าซะมากกว่านะครับโอเคพิกัดนี้ก็ประมาณนี้เราไปดูที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมาจากคุณมิสเตอร์โทโบนะครับบอกว่าผมเจออุบัติเหตุพี่ต้องดูเองรอบๆนะให้ได้พิกัดรอบตามใจท่านผู้ชมแล้วก็ให้พิกัดมานะครับ เราก็พิกัดมาใส่ก็มาดูกันเลย เหมือนเรานะครับจะต้องลงไปถนนเส้นนี้ของประเทศสวีเดนนะครับให้เราลองลงไปแล้วมองหาอุบัติเหตุนะครับมาอุบัติเหตุ ไหนวะ รถล่ะ กำลังวิ่งมา พิกัดนี้ผมไม่ได้มาลงดูก่อนนะครับในวะครับ เฮ้ย อ๋อ อันนี้เนี่ยท่านผู้ชมเป็นเหมือนแบบว่ารถทิ่มอยู่บนต้นไม้นะครับปกติเนี่ยตอนที่ผมหาพิกัดเนี่ยนะครับบางพิกัดเนี่ยผมก็สงสัยนะครับอดที่จะมาดูก่อนมาสปอยตัวเองก่อนไม่ได้แต่ว่าบางพิกัดเนี่ยนะครับก็จะอะไรแบบนี้นะครับเซอร์ไพรส์ <laughs> พิกัดนี้นะครับก็เป็นพิกัดที่อันนี้น่าจะเป็นคนทำนะน่าจะไม่มีผู้ใดขี่รถมาแบบเสียบกับต้นไม้แล้วข้างหน้านี้เหมือนจะมีโครงกระดูกห้อยอยู่ด้วยนะเขาทำตลกตลกวันฮาโลวีนหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นอย่างนั้นนะ โอเคท่านผู้ชมน่าสนใจดีนะครับพิกัดนี้ก็ ประมาณนี้เราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณ vivo นะครับบอกว่าพี่ลองไปดูเหมือนฉลามยักษ์เลยพี่แฮชแท็กพิกัดรอบโลกแฮชแท็กครั้งแรงนะครับแล้วก็ให้พิกัดมา เราก็พิกัดมาใส่ แล้วก็ไปดูกันเลย ฉลามเหรอ โอ้โหท่านผู้ชม มองครั้งแรกมันเหมือนฉลามอยู่นะแต่ว่าพอซูมออกมาเนี่ยดูไม่ค่อยเหมือนนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจินตนาการนะครับที่เราสามารถจินตนาการได้ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้หรือตรงไหนนะครับมันหมดสมองมนุษย์เนี่ยก็จะจินตนาการว่ามันคือตัวนู่นตัวนี้จริงๆแล้วไม่มีอะไรครับเป็นเพียงแค่เงาเท่านั้นแหละแต่ถ้าเกิดมันเป็นฉลามจริงๆเนี่ยก็พอจะจินตนาการได้ว่าอันนี้คือลำตัวมันใช่ไหม อันนี้คือปากมันนะครับตัวใหญ่เกินแล้วนะครับเพราะว่าบ้านหลังเท่านี้นะครับมันก็น่าจะใหญ่ประมาณแบบเท่ากับประมาณบ้าน30หลังอะไรประมาณนี้ครับยิ่งเรียกว่าใหญ่มากๆแต่ว่าอันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับอันนี้อยู่โคอ่าวไทยเลยนะฉลามยักษ์อ่าวไทยอะไรเงี้ยหรอเป็นจินตนาการที่เยี่ยมจริงๆโอเคเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมาจากคุณ WB Studio BK Band นะครับบอกว่าฉากหนึ่งที่คุ้นตาจากหนังเรื่องบุปผาราตรีครับพี่กด Street View ลงไปตรงตึกแล้วกลับหลังหันครับแล้วก็ให้พิกัดมานะครับเรา ก็พิกัดมาใส่แล้วก็ดูกันเลยบุปผาราตรีเหรอนี่คือ location เหรอ ไหนดูซิบุปผาราตรีเออว่ะแต่ว่าแฟลตแบบนี้มันเหมือนกันหมดหรือปะผมไม่มั่นใจว่ามันจะใช่ location ไทยจริงๆหรือเปล่าแต่ว่ามีตาสามแม่ครัวโคตรโบราณอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับเฮ้ยมันจะกลับมาได้อยู่แล้วเนี่ยแต่ผมหานี่ก่อน บุปผาราตรีบุปผาราตรีเหรอ ไอ้มันคือตึกนี้ใช่ไหมเนี่ยตึกนี้ซึ่ง location ตรงนั้นไม่รู้ว่ามันเป็นภาคของภาคไหนอ่ะไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าตึกมันก็คล้ายๆกันหมดเนี่ยอะไรแบบนี้อ๋อบุปผาราตรีอ่ะสำหรับใครที่รู้ว่าตึกนี้นะครับเป็นตึกบุปผาราตรีจริงๆหรือเปล่าถ่ายทำอยู่ภาคไหนก็สามารถบอกไว้ได้นะครับหรือว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่เลยก็อาจจะเป็นไปได้เนอะเพราะว่าหนังเก่าจำไม่ได้เหมือนกันนะครับโอเคท่านผู้ชมพิกัดนี้ก็ประมาณนี้เราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดสุดท้ายของวันนี้นะครับจากคุณยูกู VT L45MK นะครับบอกว่าพี่ครับผมเจอ SCP 169 ครับให้ได้พิกัดลึกลับแต่อันนี้พิกัดรอบโลกนะครับไหนดูซิ SCP เหรอหมายถึงไอเนี้ยเหรอน่าสนใจ เหมือนตัวลูกออสอะไรกำลังว่ายอยู่กลาง ขั้วโลกใต้เลยครับท่านผู้ชมขั้วโลกใต้อะท่านผู้ชม มันคือตัวอะไรนะครับมันกำลังว่ายน้ำข้ามฝั่งตรงนี้อยู่ ก่อนอื่นนะ SCP-169 คืออะไร SCP-169 เหมือนจะเป็น ปลายักษ์แล้วก็เป็นปลาอะไรสักอย่างหนึ่ง รู้สึกว่าขนาดตัวมันเนี่ยจะเท่ากับแบบว่าทวีปหนึ่งเลยนะครับ มีแฟนเมคมากมายนี่คือตัวนี้หรอ นี่หรอนี่มันคือแบบมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอถ้ามันใหญ่ขนาดนี้ตามข้อมูลจริงๆนะว่า SCP-169 มันตัวใหญ่ขนาดนี้จริงๆเนี่ยอันนี้ยังเล็กไปมากเพราะว่าจริงๆแล้วมันอาจจะต้องตัวใหญ่เท่าทวีปเลย ทวีปหนึ่งดังนั้นนี่อาจจะตอบได้ว่าไม่ใช่ SCP-169 หรือว่าจะเป็นลูกมัน ลูกของ SCP-169 ก็อาจจะเป็นไปได้นะ ส่วนข้อมูลละเอียดเนี่ยเดี๋ยวหาเรื่องไปทำในพิกัดลึกลับดีกว่านะครับเพื่อวันหนึ่งเจอพิกัดที่เป็นพิกัดของเจ้าตัวนี้จริงๆจะได้ไม่มีการเล่าซ้ำซ้อนอะไรแบบนี้นะโอ้โหพิกัดตรงตัวนี้มันเป็นเกาะอะไรเงี้ยอ๋อน่าสนใจดีขอติดไว้ก่อนแล้วกันนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมนะฮะเป็นยังไงบ้างสนุกหรือเปล่านะครับกับการพาเที่ยวรอบโลกทิปโดยที่ท่านผู้ชมไม่ต้องออกไปไหนเลยนะครับมีเพียงมือถือก็สามารถเที่ยวรอบโลกได้นะครับและใครที่เป็นนักเดินทางใน Google Earth Google Map แล้วไปเจออะไรที่น่าสนใจก็สามารถก๊อปพิกัดมาให้เราได้นะครับวันนี้เราขอตัวลาไปแล้วชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันได้ตามสะดวกไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ไปแล้ว กราบสวัสดีครับบ๊ายบาย